พี่น้องขอสิพามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งแหน่ อันนี้ก็ กวางตุ้ง ก็คะน้าผสมกันคือสิได้มาเป็นต้นอันนี้พี่น้อง <laughs> รสชาติเพิ่นสิกรอบหวานเนาะค่ะเนาะสิคล้ายๆเอ่อ คล้ายๆคะน้า เขาจะปลูกเป็นป่าเลยพี่น้องแต่นี่เราบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ของเขาเจ้า <laughs> เก็บไม่ได้นะคะ <laughs> โอ้ยแสงพระอาทิตย์พี่น้องได้ยินเสียงนกเสียงกาเนาะค่ะเนาะ ผักหลายๆกำลังเกิดพี่น้อง อันนี้เดี๋ยว จอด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 เบิ่งก่อน จอดเสียพี่น้องเบิ่งหยังเด้อ เนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าสิฮ้องผักชีล้อมเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆน้ำเด้อเพิ่นสิอวบงามเอาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งหยังล่ะ ผักชีล้อมพี่น้อง แต่ข่อยเขาเจ้าสิมานึ่งใส่ปลาเนาะแต่ข่อยบ่มักกินเพราะว่าเขาว่า เขาว่ากลิ่นเพิ่นแรงจั่งใดบุแล้ว อยู่ในสวนเขาบ่สามารถที่ทำลายเพิ่นได้พี่น้อง <laughs> เพราะหยังว่าติ รากเพิ่นเกิดมันไปนำรากจั่งซี้นะอันนี้ต้นบ่สมบูรณ์นะคะเด้อต้นบ่สมบูรณ์มันก็เลยบ่งามเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยอยากเด็ดคนละมันมือข่อยนี่ เอาไปแกงใส่ไก่พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย โอ้ยอยากหักให้พี่น้องเบิ่งแต่ก็บ่กล้าหักพี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มึงเนี่ย โอ้ย เป็นสวนอยู่ สะออน ปลูกหลายคักเขาเจ้าสิเอาในมันไปขายน้ำมัน น้ำมันพืชเนาะจ้ะเนาะ ทางบ้านเราคือบ่มีหึ บ้านเราคือบ่นิยมปลูก ถ้าหน้าหนาวนี่เพิ่นมักเพิ่นมักอากาศเย็นพี่น้องนี่ ถ้าช่วง เอ่อ ถ้าช่วงใดเอ่อพฤศจิกานี่เริ่มหว่านได้แล้วข้อยว่านี่ถ้ามันบ้านเราเนาะ สิ ได้คักเลยล่ะนี่ เพราะว่า บ้านเราสินิยมกินอั่นกินจั่งซี้กินดอกจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไปขาย คือสิคักอยู่เด้อข้อยว่า อื้อป่านี่ก็ บางบ้านคนเขาเจ้าก็มาอยู่อยู่ใกล้ๆป่าเนาะค่ะเนาะ อยู่ใกล้ป่าก็ดีอย่างหนึ่งมันก็ร่มเย็นแต่ว่าก็ยุงหน้าร้อนนะยุงหลายพี่น้อง พาพี่น้องย่างทัวร์ย่างเบิ่งของป่าของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ หาอยู่หากิน เห็ดก็ยังบ่ออกดอกตอนนี้ เห็นนางรมก็บ่พ้อแต่ว่านางรมมันสิมักอากาศเย็นอยู่แต่ว่าบ่พ้ออยากได้อยากได้ปลาขาวนะพี่น้องแต่ว่ามันหากินบ่เป็น ปลานี่ยอมรับเลยหายากหาหาบ่ค่อยได้อีหลี ส่วนทางพู้นข้อยเห็นกวางพี่น้องกวางป่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็เป็นพื้นที่อันของเขาเจ้า เราก็สิบ่เข้าไป โอ้ยอยู่ทางพี้ถ้ามันมีวิวคือสิงามพี่น้อง แต่ถ้าประเทศเดนมาร์กมันสิเป็นประเทศพื้นที่เรียบเนาะค่ะเนาะ มันสิบ่ค่อยมีวิวมีหยังปานใด โอ้ดอกไม้ข้างทางอุ้ยนี่กำลังออกดอก <coughs> ดอกไม้สีเหลืองๆโอ้บ้านหลังนี้ก็ติดกับถนนค่ะพี่น้องแต่กี้เขาเจ้าก็สิสร้างติดกับถนนถนนเนาะ แต่ว่าหลังนี้เขาเจ้าเปิดขายก็อยู่พี้ก็สองล้านกว่าโครนเด้พี่น้องบ่แม่นถูกๆเด้หลังจั่งซี้ข้างในนี่คือสิแบบว่าสวยหรูอยู่เดะมันถูกๆเดะอื้อใบบัวบกพี่น้อง ใบบัวบกเพิ่นก็สิเกิดหลายเนาะค่ะเนาะทุกพื้นที่เนาะค่ะเนาะใบบัวบกก็ได้อืมนี่นี่ใบเพิ่นก็สิคือคือกันแล้วก็ใบอั่นบัวบกบ้านเราผักนอกล่ะพี่น้องอันนี้ ระวังนี่ใบตำแยอยู่ใกล้ๆกันโอ้ยคันมือโดนแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ <coughs> เสียงแหบๆจั่งซี้สิบ่ได้ไปตอกน้ำแดงแล้วบ่ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องแต่คลิปนี้กราบสวัสดีจ้าบ๊ายบาย